สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Frigid กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นโพลสุดท้ายนะครับจากของใหม่นะครับของช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับก็คือของจาก ที ดี Rack นั่นเองนะครับ ซึ่งคู่ที่เจอกันนะครับในคลิปนี้นะครับก็คือ deck Ragnarok นะครับสายโซลิงเกอร์นะครับปะทะกับ deck Ragnarok นะครับสายซูเปอร์โนวิดนั่นเองนะครับซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ในการบรรยายในคลิปนี้นะครับก็คือกับผมฟิจิสโทฟูครับ
และผมฟิจิตเซต้าครับ
โอเคนะครับเราก็มาดูกันว่าสอง deck นะครับที่เหลือเป็นสอง deck สุดท้ายสำหรับ Best Pro Show Match ของเรานะครับ มีสไตล์การเล่นนะครับและรูปแบบหรือว่าแนวการจัด deck นะครับเป็นยังไงนะครับเราก็มารอคอยชมกันเลยนะครับ
และทางฝั่งโซลิงเกอร์ได้เริ่มก่อนนะครับ ride เป็นไวไรเดอร์ครับ จากนั้นใช้เป็น Cat Eye Stone ครับ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบและจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นผ่าน turn ครับ
เข้า turn ทางฝั่งซูเปอร์โนวิดนะครับ และ ride ใบแรกมาเป็น Female Swordsman นะครับ skill ตัวเริ่มนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็ได้ Quick Shield นะครับ เพราะว่า Vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งแล้วนะครับ และลงมาเป็น Male Archer นะครับ และดูเหมือนว่าจะหุบโจมตีต้นเกมนะครับ ไม่มี trigger นะครับ และ Vanguard แปดพันโจมตีซ้ำนะครับ เช็คได้คีย์นะครับ โอ้โหสาม damage ต้นเกมนะครับ และจบ turn ไปเลยนะครับ
และเข้า turn ทางฝั่งโซลิงเกอร์นะครับ skill ของไวไรเดอร์ค้นหา Female Summoner จากกองขึ้นมือนะครับ จากนั้นทิ้งการ์ดหนึ่งใบ และทิ้งเป็น Critical Trigger ครับ และ ride เป็น Female Summoner ครับ เมื่อเข้าสู่สนาม counter blast หนึ่งใบครับ หาออเดอร์จากกองหนึ่งใบขึ้นมือ หามาเป็น Black Cat Ear นะครับ และลงมาเป็นโอริยุกนะครับ counter blast หนึ่งใบครับ หาโอบารอนจากกอง call ลงมาช่อง rear guard จากนั้นสับกองนะครับ และเล่นมาเป็น Black Cat Ear ที่ search ขึ้นมานะครับ soul blast หนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ และได้พลังบวก สองพัน นะครับ จาก skill ของ Black Cat Ear เนื่องจาก Vanguard ติดชื่อ Summoner นะครับ และ Vanguard บิดโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โจมตีไปที่ Vanguard นะครับ skill ของ Vanguard ครับ ถ้ามี order set อยู่ สอง ใบ สามารถทิ้งจั่วได้นะครับ และได้บวก ห้าพัน เช็คมาเป็นเกรดสามนะครับ ทางฝั่งโอริยุกโจมตีครับ skill ของโอบารอนนะครับ ถ้า boost ให้โอริยุกเนี่ยจะได้บวกอีก สามพัน นะครับ และ skill ของโอริยุกครับ ถ้ามี set order สองใบเนี่ยทิ้งจั่วได้นะครับ skill ของโอบารอนนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ boost เนี่ย เอากลับใต้กอง และหา Cat Eye Stone จากกองขึ้นมือได้หนึ่งใบครับ และจากนั้นจบ turn ครับ
เข้า turn ทางฝั่งซูเปอร์โนวิดนะครับ และดูซิว่าจะ ride เป็นอะไร และ ride มาเป็น Merchant ครับ Male Merchant skill เมื่อลงนะครับ vanguard หรือ rear guard เนี่ยจั่วหนึ่งและทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ และช็อตนี้ทิ้ง Quick Shield ไปเลยนะครับ และอีก skill หนึ่งของ Male Merchant นะครับ บอกว่าเมื่อถูก retire จากช่อง Guardian เนี่ย จะนำตัวเองเข้าสู่ soul นะครับ และลงมาเป็น Female Dancer นะครับ ที่ช่องหลัง vanguard นะครับ และใช้ skill ของ Female Dancer นะครับ เอา Female Magician จากหลุมเข้า soul เลยนะครับ ตอนนี้ใน soul ก็มีคลาสที่จำเป็นเนี่ยสองใบแล้วนะครับ และลงมาเป็น Female Hunter นะครับ และใช้ skill ของ Female Hunter โอ้โหนำ Acolyte นะครับ จากมือเข้า soul และจั่วหนึ่งนะครับสามคลาสแล้วนะครับ ถ้ารวม Merchant ที่ ride Van อีกเนี่ยก็สี่คลาสแล้วนะครับช็อตนี้ และ Female Hunter ตีตัด rear ไปก่อนนะครับ และ vanguard โจมตีนะครับ guard miss นะครับ เช็คบอร์ดนะครับ และจบ turn ไปเลยครับ
เข้า turn ทางฝั่งโซลิงเกอร์นะครับ skill ของ Female Summoner นะครับ ค้นหา Male Summoner จากกองขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ และทิ้งการ์ดหนึ่งใบ เนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ และทิ้งมาเป็นโอบารอนนะครับ ride เป็น Male Summoner แล้วนะครับ และเล่นเป็น Accel วันนะครับ skill ของ Male Summoner นะครับ เมื่อลงสนามสามารถนำออเดอร์จากหลุมหรือมือไปแปะได้นะครับ ถ้าเอาแปะจากมือจะได้จั่วหนึ่งใบ skill ของ Black Cat Ear นะครับ เมื่อเข้าสู่ Order Zone soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ และลงมาเป็นโอดิยุกอีกตัวหนึ่งนะครับ counter blast หนึ่งใบครับ หาโอบารอนลงมา กลับมาเป็นบอร์ดคล้ายๆกับ turn ก่อนหน้านี้เลยนะครับ และใช้ skill ของ Vanguard นะครับ ถ้ามี set order สองใบหรือมากกว่าจะใช้ได้นะครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบและบวกห้าพันนะครับ และแปะมาเป็น Cat Eye Stone นะครับ skill ของ Cat Eye Stone เมื่อเข้าสู่ Order Zone ทิ้งจั่วครับ ตอนนี้ set order ครบสี่ใบแล้วนะครับ Vanguard สามได้ได้แล้ว และลงมาเป็น Female Dancer ครับ rest ตัวเอง เอา White Smith จาก drop zone เข้า soul นะครับ เดี๋ยวผมจะ call อีกตัวนะครับ เพื่อ call มาเป็น Female Soul Linker นะครับ มี Black Cat Ear สองใบนะครับแถวหน้าได้บวก สี่พัน และ Battle Phase ครับ Vanguard โจมตีครับ ถ้ามี Set Order สองใบหรือมากกว่าเนี่ยได้บวก ห้าพัน ครับ ถ้ามี สี่ ใบได้บวกหนึ่งได้ และ Triple Drive ได้เป็น Critical Trigger นะครับ Critical ให้ Vanguard พลังให้ จะเลือกให้มาเป็นที่โอริยุกนะครับ และ third check ไม่มี trigger ครับ และสอง damage ไม่มี trigger ครับ และใช้ Female Soul Linker ตัดไปที่ Female Hunter นะครับ โอริยุกโจมตีนะครับ skill ทิ้งจั่วนะครับ พลังรวม สามหมื่นสี่พัน นะครับ และไม่ป้องกันได้ไปอีกหนึ่ง damage นะครับ รวมไปสี่ damage นะครับ skill ของโอบารอนนะครับ เอาตัวเองกลับกองแล้วก็หา Cat Eye Stone ขึ้นมือ ตอนนี้ Cat Eye Stone ออกมาครบสี่ใบแล้วนะครับ จากนั้นผ่าน turn
ก็เรียกได้ว่าเกมเร็วนะครับ ทั้งสองฝั่ง damage อยู่สูงกันทั้งคู่นะครับ และเข้า turn ทางฝั่งซูเปอร์โนวิดนะครับ และ ride มาเป็นแคทเธอรีนนะครับ Accel ทู จั่วหนึ่งนะครับ และจากนั้นดูเหมือนว่าจะใช้ skill ของแคทเธอรีนต่อเลยนะครับ soul blast เกรดศูนย์นะครับ soul charge สองใบนะครับ ถ้าชาร์จติด trigger จะได้จั่วหนึ่งนะครับ และใบที่เข้าเป็น Thief นะครับ อีกหนึ่งคลาสที่จำเป็นครับ และมีการโชว์เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้มี Swordsman แล้วนะครับ มี Thief นะครับ และ Magician นะครับ Acolyte นะครับ ต่อด้วย Merchant นะครับ ขาดอีกแค่คลาสเดียวก็จะครบทุกคลาสแล้วนะครับ แต่ก็ skill ของซูเปอร์โนวิดก็ไม่จำเป็นต้องครบทุกคลาสก็ได้นะครับ อาจจะเลือกเอาเฉพาะคลาสที่สามารถใช้ skill ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลงมาเป็น Female Sage แล้วก็ลงซูเปอร์โนวิดมาเลยนะครับ และหยิบ Male Archer นะครับเข้า soul นะครับจาก skill ของซูเปอร์โนวิดนะครับ และเลือกทำ text ตามคลาสใน soul นะครับ Swordsman นะครับ ตัวเองบวกหมื่นนะครับ Thief นะครับ เลือกดีด rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับ ขึ้นมือและอีกฝ่ายทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ และ Magician นะครับหงาย dam soul charge นะครับ ต่อด้วย Acolyte นะครับ บวก rear guard สองตัว ห้าพันนะครับ และ Merchant นะครับ จั่วหนึ่งนะครับ และปิดท้ายด้วย Archer นะครับ จะทำให้ซูเปอร์โนวิดสามารถตีทั้ง rear guard แล้วก็ vanguard ของอีกฝ่ายได้นะครับ และตอนนี้มีการนับ soul เล็กน้อยนะครับ ดูซิว่าตอนนี้เกรดใน soul นะครับมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า skill ของแคทเธอรีนเนี่ยจะทำงานแสดงผลตาม soul เกรดของ soul นะครับที่มีอยู่นะครับ และมีการเช็คเล็กน้อยนะครับว่าจะลงอะไรไปเพิ่มนะครับ counter blast หงายถึงสี่ counter blast เลยนะครับ และใช้ Female Dancer นะครับ ดูเหมือนว่า จะต้องทำ soul ให้เกรดถึงนะครับ เพื่อให้ skill ของคาทาลินติด และเลือกเอาเกรดสามที่อยู่ใน damage นะครับ เข้า soul นะครับ และนำการ์ดจากหัวกล้องหนึ่งใบนะครับ มาเป็น damage คว่ำนะครับ ตอนนี้เกรดของการ์ดที่อยู่ใน soul เนี่ยคือ สิบสอง เกรดแล้วนะครับ ทำให้ skill ของคาทาลินเนี่ยติดทั้ง skill แรกและ skill สองนะครับ ลงมาเป็น Female Hunter นะครับ เอาการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul นะครับ และจั่วหนึ่งนะครับ แต่ว่า Male Archer ที่เอาเข้าไปเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ของตัวเองได้นะครับ เพราะว่าถูกเข้าด้วย cost นั่นเองนะครับ และช็อตนี้ Vanguard บิดโจมตีนะครับ counter blast หนึ่งนะครับ skill แรกทำงานนะครับ แถวหน้าบวก ห้าพัน นะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ อ่าเราเลือก rear guard ของอีกฝ่ายสองใบเข้า soul นะครับ และการ์ด สองหมื่นสองได้นะครับ เช็คได้แรกมาเป็น heal trigger นะครับ และส่งให้ rear guard นะครับ save ดีกว่านะครับ และได้ที่สองบอร์ดนะครับ อ่าและช็อตนี้ Female Hunter โจมตีนะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ และต่อด้วย Super Novice ครับ ค่อนข้างโจมตีแรงครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็เรียกได้ว่าพลังโจมตีสูงนะครับ และช็อตนี้ทางฝั่งของโซลิงเกอร์นะครับ ได้มาเป็น heal trigger นะครับ heal ไปหนึ่ง damage นะครับ และปิดท้ายด้วย Female Sage นะครับ skill เมื่อโจมตีนะครับ ถ้าเกิดอยู่บนช่องพิเศษนะครับ counter blast หนึ่ง retire rear guard หนึ่งใบนะครับ จั่วสองนะครับ ก็กินซูเปอร์โนวิดไปเลยนะครับ เพราะซูเปอร์โนวิดเป็น skill เมื่อลงนะครับ อยู่ค้าง turn ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เปลี่ยนให้เป็นทรัพยากรไปเล่น turn หน้าดีกว่านะครับ ทางฝั่งโซลิงเกอร์ปล่อยและจบ turn ไปเลยนะครับ
เข้า turn ของฝั่งโซลิงเกอร์ครับและ ride มาเป็น Female Soul Linker แล้วครับ ตอนนี้มี set order อยู่สี่ใบนะครับ ยังขาดอีกหนึ่งใบ แต่ว่า turn ที่แล้วเนี่ย search Cat Eye Stone ขึ้นมือไปแล้วนะครับ แปลว่าการันตีว่ายังไง turn เนี่ยก็ครบห้าใบแน่นอน และใช้มาเป็น skill ของ Female Soul Linker นะครับ counter blast หนึ่งใบครับ เอาออเดอร์จาก drop zone หรือว่าในมือเนี่ยไปแปะได้นะครับ ถ้าแปะจากมือได้จั่วหนึ่งนะครับ skill ของ Black Cat Ear นะครับ เมื่อเข้าสู่ Order Zone soul blast จั่วหนึ่งครับ และแปะ Cat Eye Stone เพิ่มนะครับ ทิ้งจั่วครับ ตอนนี้มี set order อยู่หกใบนะครับ ตอนนี้สามารถใช้ความสามารถของ Female Soul Linker ที่นำการ์ดใน soul มา ride ได้แล้วนะครับ พอมาเป็น Female Summoner ครับ ที่ช่อง Accel ตอนนี้ยังขาด rear guard อีกสองใบนะครับ เพื่อใช้ skill ลงมาเป็น Female Dancer ครับ และใช้ skill rest ตัวเองครับ และนำ White Smith เข้า soul อีกหนึ่งใบครับ แล้ว call มาเป็น Wild Rider ที่ช่อง Accel นะครับ และ Wild Rider โจมตีเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน skill บวกพลังของ Black Cat Ear จะไม่ทำงานนะครับ เนื่องจาก Vanguard ไม่ติดชื่อ Summoner และทางฝั่งแคทเธอรีนให้เป็นการ์ดห้าพันสองใบครับ และ Female Summoner โจมตีครับ ใช้ skill ทิ้งจั่วนะครับ ได้พลังเพิ่มอีก ห้าพัน เป็น สองหมื่นสี่พัน ครับ ได้มาเป็น Critical Trigger ครับ และ Female Soul Linker โจมตีครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ได้เป็น Perfect Guard เลยนะครับ น่าจะไม่อยากเสี่ยง Twin Drive ได้เป็น Heal Trigger ครับ เป็นฟูล damage พลังให้ไปที่ Vanguard เลยนะครับ แล้วก็ second check เป็น Critical Trigger นะครับ ดีนะครับที่ไม่ได้การ์ดสองได้ไป และ skill ของ Female Soul Linker ครับ counter blast หนึ่งใบครับ retire rear guard สามตัว เลือกการ์ดหนึ่งใบใน soul นะครับ ที่ไม่ใช่ Female Soul Linker มา ride เป็น Vanguard ครับ และ ride มาเป็น Male Summoner ครับ จากนั้นได้พลังบวกหนึ่งหมื่นครับ skill ของ Male Summoner ครับ เมื่อลงสนาม สามารถเอาออเดอร์จากมือหรือ drop ไปแปะได้นะครับ ตัวนี้เอาจาก drop มาแปะนะครับ และบิดโจมตีเลยครับ ได้บวกห้าพันกับหนึ่งได้นะครับ ได้เป็น พี จี หนึ่งใบครับ ที่เป็นได้นะครับ ไม่มี trigger ครับ draw trigger ครับ บวกหมื่นไปที่ Vanguard ครับ turn check ไม่มี trigger ครับ และผ่าน turn นะครับ
เข้า turn ทางฝั่งแคทเธอรีนนะครับ การ์ดแบบไม่อยากโดน damage นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเผลอรับนะครับ จนยืนห้า damage เนี่ย ตัวที่ ride มาของทางฝั่งโซลิงเกอร์นะครับ อาจจะไม่ใช่เมลซัมมอนเนอร์นะครับ แต่อาจจะเป็นไวท์สมิธนะครับ ที่ทำให้การ์ดได้ยากกว่าเดิมนะครับ และช็อตนี้มีการนับผลรวมของเกรดใน soul เล็กน้อยนะครับ แสดงว่าอยากจะไปถึงเกรดที่สามนะครับ และใช้ skill ของแคทเธอรีนนะครับ soul blast เกรดศูนย์นะครับ soul charge สองใบนะครับ แต่รอบนี้ชาร์จไม่ติด trigger นะครับ ก็เลยไม่ได้จั่วนะครับ แต่ได้มาเป็นเกรดสอง สองใบนะครับ ช่วยเร่งผลของเกรดการ์ดใน soul นะครับ ให้สูงยิ่งขึ้นครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมด สิบเจ็ด gauge แล้วนะครับ จะใช้ skill ของ Female Dancer นะครับ ชาร์จเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งใบนะครับ เป็น Acolyte ที่ถอดไปเมื่อกี้นะครับ และต่อด้วย skill ของ Female Hunter นะครับ เอาการ์ดเข้า soul และจั่วหนึ่งนะครับ น่าจะหาตัวเล่นนะครับช็อตนี้ ดูซิว่าจะมี Super Novice ลงมาอีกหรือเปล่านะครับ และลงมาเป็น Super Novice นะครับ และเลือกหยิบเป็น Female Dancer ที่อยู่หลัง Vanguard เข้า soul นะครับ skill ทำงานนะครับ ก็ตอนนี้ card นะครับใน soul นะครับมีครบแล้วนะครับ ครบทุกเงื่อนไขของ Super Novice เลยนะครับ เริ่มจากเหมือนเดิมครับ Swordsman บวกหมื่นนะครับ Thief นะครับ ดีด rear แล้วก็สั่งให้ฝ่ายทิ้งมือนะครับ แต่ว่าเขาไม่มี rear ก็เลยไม่เกิดผลนะครับ ต่อด้วย Magician ครับหงาย dam soul charge นะครับ ชาร์จมาเป็นเกรดสองนะครับ ได้ gauge เพิ่มไป ต่อด้วย Acolyte นะครับ บวกสองตัว ห้าพันนะครับ Merchant ครับจั่วหนึ่งและปิดท้ายด้วย Archer นะครับ ก็ตีชิ่งได้นะครับ แต่ว่าทางฝั่ง Soul Linker board โล่งนะครับ ก็ถ้าเกิด skill ของแคทเธอรีนนะครับ สามารถรวมผล gauge เนี่ยไปถึง skill สุดท้ายได้นะครับ เลนของฝั่งซูเปอร์โนวิดเนี่ยจะสามารถทำเป็นเลนที่อีกฝ่ายไม่สามารถการ์ดได้ด้วยมือเพียงใบเดียวนะครับ ต้อง พี จี เท่านั้นนะครับ และช็อตนี้โปรยหมดมือและ Vanguard โจมตีเลยนะครับ ผลรวมของ gauge ตอนนี้ไปถึง skill ที่สามแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ทางฝั่งของโซลิงเกอร์เนี่ยจะต้องบายมือหนึ่งใบนะครับ ในช็อตที่แคทเธอรีนตีนะครับ แล้วก็แถวหน้าบวก ห้าพัน นะครับ ก็ค่อนข้างกดดันนะครับ สองหมื่นห้าพัน ได้มาเป็น พี จี นะครับ และ First Check นะครับ ได้เป็น draw trigger นะครับ จั่วหนึ่งใบนะครับ เลือกบวกให้ Female Hunter นะครับ Second Check ไม่มี trigger นะครับ และช็อตนี้เลยอีกสาม wave นะครับ ทางฝั่งโซลิงเกอร์สาม damage นะครับ และเลนซูเปอร์โนวิดโจมตีนะครับ ค่อนข้างรุนแรงนะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับ ทางฝั่งโซลิงเกอร์ตกเป็น critical trigger นะครับ ช่วยเบรกเกมเสิร์ฟได้นะครับ ก็ช็อตนี้ก็เลยเอา Female Sage นะครับโจมตีเลย และเช่นเคยนะครับ skill ของ Female Sage นะครับ ถ้ายืนอยู่บนช่องพิเศษเมื่อโจมตีนะครับ counter blast หนึ่ง retire ซูเปอร์โนวิดทิ้งไปเลยนะครับ และปิดท้ายด้วยเลนสุดท้ายแต่มีแค่ damage เดียวนะครับ ทางฝั่งโซลิงเกอร์รับไปนะครับ และจบ turn เลยนะครับ
ก็ turn ทางฝั่งโซลิงเกอร์นะครับ ตอนนี้ deck เหลือแค่ห้าใบนะครับ ต้องปิดเกมให้ได้ใน turn นี้นะครับ ไม่งั้นก็ deck out แล้ว และแปะมาเป็น Ancient Magic นะครับ ค่า cost ในการใช้งานคือ soul blast หนึ่งใบนะครับ มีการนับ deck แล้วก็ trigger เล็กน้อยนะครับ และนับ draw trigger นะครับ เพื่อเช็คว่าจะมีโอกาส deck out จากการโจมตีหรือเปล่า ที่เห็นเนี่ยมีเป็น draw trigger สามใบใน drop zone นะครับ ในโซนอื่นๆเนี่ยเราไม่เห็นนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ใบ แล้วลงมาเป็น Female Dancer นะครับในช่อง Accel อ๋อนี่ครับ แล้วลง Draw พี จี มาในช่อง Accel ครับ เป็นสี่ใบแล้ว แล้ว call เป็น Heal Trigger ครับ แล้วก็ Wild Rider นะครับ หมดมือแล้วครับ มีแต่เกรดศูนย์กับเกรดหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ Vanguard ติดชื่อ Summoner นะครับ skill ของ Black Hat Ear เนี่ยบวกแถวหน้า หกพัน นะครับ และใช้ Draw พี จี โจมตีเลยครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้มาเป็นการ์ดหมื่นนะครับ และต่อที่ heal trigger นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน การ์ดหมื่นอีกหนึ่งใบนะครับ และ Wild Rider ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ได้เป็น Intercept นะครับ และ Female Dancer นะครับ สองหมื่นสองพัน ตรงนี้ไม่กันนะครับ และตกเป็น Heal Trigger ครับ Vanguard โจมตีครับ บวก ห้าพัน บวกหนึ่งได้ สองหมื่นสามพัน สามได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเช็คได้ draw trigger สองใบก็ deck out นะครับ และ skill ของ Ancient Magic นะครับ เอาตัวเองลง drop zone ครับ stand rear guard เท่ากับจำนวน set order ที่เหลืออยู่ใน order zone นะครับ แล้วก็ทุกตัวได้บวก ห้าพัน ยังลุกมาตีเพิ่มได้อีก สี่ wave นะครับ และได้เป็น พี จี ที่เป็นได้ได้แรกมาเป็น draw trigger เลยนะครับ ถ้าได้ draw อีกใบเนี่ย deck out เลยนะครับ และให้พลังไปที่ Wild Rider Second check ไม่มี trigger ครับ และ third check ไม่มี trigger ครับ deck เหลือหนึ่งใบนะครับ ถ้าปิดเกมได้ก็ชนะเลยนะครับ แต่ถ้าปิดเกมไม่ได้ก็แพ้เลยเหมือนกัน ตรงนี้วัดใจแล้วครับ สองหมื่นหกพัน โจมตีครับ ไม่ป้องกันนะครับ และ heal trigger สองหมื่นหกพัน ครับ กันไม่ได้ครับ เป็นเกรดสามและ damage check ไม่มี trigger ครับ จบเกมครับ เป็นชัยชนะของทางฝั่งโซลิงเกอร์นะครับ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Best Pro Show Match นะครับ สำหรับ คู่นะครับล้างตารางอย่าง แล็กนาล็อกนะครับสายโซลิงเกอร์นะครับกับแล็กนาล็อกสายซูเปอร์โนวิดที่มาจากชุดเดียวกันหรือว่าสำหรับ V G T D ศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ ก็ หลังจาก match up คู่นี้จบไปนะครับ ทางฝั่งของโค้ชเซต้าคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับทั้งคู่เลย
ก็ถือเป็น deck ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ gameplay ค่อนข้างสนุกนะครับ แต่ก็อาจจะช้าไปหน่อยนะครับสำหรับ meta ที่ ride เดียวตีกันเอาตายได้นะครับ เพราะว่า deck โซลิงเกอร์เนี่ยก็ต้องพึ่งอาศัยการ ride สองรอบนะครับ เพราะมีเงื่อนไขในการที่ต้องมี set order ห้าใบนะครับ ซึ่งไม่สามารถทำได้ใน ride เดียวนะครับ ทางฝั่งแคทเทอรีนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น deck ที่ต้องใช้เวลาในการฟาร์มนะครับ ก็ต้องใช้เป็นเนื่องจากเป็น deck ที่ใช้เวลานานทั้งคู่เนี่ยมาตีกันเองเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันพอจะสู้กันสูสีนะครับ แต่ถ้าเอาไปตีกับ deck อื่นใน meta เนี่ย พูดตรงๆผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะไหวไหม
ในส่วนของ โซลิงเกอร์ นะครับทำไมในคลิปเนี่ยถึงเลือกเป็น Accel หนึ่ง นะครับ
เพราะว่าตัว deck เนี่ย เอฟเฟกต์จั่วค่อนข้างเยอะนะครับ แบบเช่นการทิ้งจั่วนะครับ จาก skill ของ Female Summoner หรือว่าโอดิวเนี่ย ถ้าเราใช้บ่อยๆนะครับ มันมีโอกาสที่จะ deck out ครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ นี่ขนาดว่าใช้เป็น Accel หนึ่งนะครับ deck ยังเหลือแค่ใบเดียวนะครับ ถ้าใช้เป็น Accel สองนี่ก็ deck out ไปแล้วครับ เพราะว่าแปะ Accel ไปในเกมแล้วก็สามใบเลยครับ
แต่ก็แลกมากับขาบุกที่รุนแรงนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้เลยว่าอย่าง turn สุดท้ายเนี่ยขนาด call trigger ลงมาตีนะครับ พอยืนในช่อง Accel หนึ่งเนี่ยตีออกถึง ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ แถมลุกมาเป็น ยี่สิบหก นะครับ
ใช่ครับ
และในส่วนของทางฝั่งแคทเธอรีนหรือว่าซูเปอร์โนวิดนะครับทำไมถึงเป็นซูเปอร์โนวิดบวกกับแคทเธอรีนนะครับทำไมถึงไม่เลือกเป็น Vanguard ตัวอื่นใน clan แร็กนาร็อกครับ
เพราะว่าทั้งสอง deck เนี่ยมันมีความเหมือนกันตรงที่ว่ามันต้องฟาร์ม soul ด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ไหนๆถ้าเราจะต้องมานั่งหาการ์ดคลาสเข้าไปใน soul เนี่ยก็สู้เล่นแคทเธอรีนไปเลย เพราะว่ายังไงมันก็ต้องปั๊มเกจใน soul อยู่แล้วครับ เราสามารถทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันได้ครับ มันเลยเป็น deck ที่ค่อนข้างจะมี gameplay เข้ากันได้พอสมควรเลย แล้วก็ตัวซูเปอร์โนวิดเนี่ยมันมี skill ปั๊มพลังที่ค่อนข้างจะเยอะครับ มันทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถตีออกถึงสามหมื่นได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าไปรวมกับ skill ของแคทเธอรีนเนี่ยที่ขอการ์ดแค่ใบเดียวเนี่ยมันทำให้ฝ่ายการ์ดไม่ได้นะครับด้วยการ์ดใบเดียว
นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น Best Pro Show Match นะครับ Match Up ระหว่างคู่นะครับ จากของใหม่นะครับ ที่มาจาก clan เกมหรือว่าแร็กนาร็อกนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ Best Pro Show Match นะครับ จะเป็นอะไรนะครับ หรือว่าใครอยากเห็น Match Up นะครับ ระหว่าง clan ไหนนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปโหวตนะครับ หรือว่าเข้าไปคอมเมนต์แนะนำพูดคุยกันได้ที่ทางช่อง Community ของพวกเราบน YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทยนะครับผมสามารถติดตามพวกเราที่หน้าเพจ เอฟ อาร์ จี Frigid ได้เลยนะครับผมทางเราจะมี replay งานแข่งขันรอบชิงประจำสัปดาห์นะครับผม vlog งานแข่งใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Cardfight Vanguard format ภาษาไทยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม TSK Game นะครับผมหากว่าท่านใดฮะอยากลองทำเกมของตัวเองนะฮะหรืออยากได้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างเกมนะครับผมก็สามารถติดต่อไปที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมพอคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพันนั่นเองนะครับผม